เอาละฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่พูดไปในสตูนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพบกับพี่เสือหนึ่งในเจ้าของร้านขายแผ่นเสียงที่เรียกได้ว่าหลงเหลืออยู่ในยุคปัจจุบัน <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาทักทายพี่เสือกันก่อนนะครับสวัสดีครับพี่เสือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าที่ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือว่าปัจจุบันแผ่นเสียงหายไปจากท้องตลาดมันก็ถือว่านานแล้วนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วการกลับมาของมันตอนนี้ช่วงหลังๆนี้กลับมาเรียกได้ว่าบูมขึ้นอีกครั้งประมาณกี่ปีแล้วครับพี่
ก็ใน ในรอบเกือบ ๆ สิบ ปี สิบ กว่าปีแล้วครับ ที่เริ่มกลับมาเป็นที่นิยม หรือเป็นที่แสวงหาอีกครั้งหนึ่งอะนะครับ จริง ๆ ผมก็ไม่ได้แปลกใจว่ามันจะเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นมานะ เพราะว่า
อืม
คือตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ย ตอนเริ่มฟังเพลงก็รู้แล้วว่ายังไงมันก็ยังอยู่แน่ เพราะ หนึ่ง เนี่ย เหตุผลหลักก็คือว่าแผ่นเสียงมันคือต้นฉบับ
อืม
มันคือการบันทึกเสียงยุคแรก
ครับ
แล้วก็เพราะงั้น master เพลงทั้งหมดเนี่ย เราไม่ได้คาดหวังจากเทปแล้ว
อืม
เราจะคาดหวังจากว่ามันเหลือจะเป็นแผ่นเสียง
อืม
เพราะงั้นแล้วมัน <tsk> ในทาง ใน ในเชิงของการรวบรวมหรือการเก็บรักษาเนี่ยแผ่นเสียงมันจะเก็บได้นานอยู่แล้ว
ครับ
เพราะงั้นแล้ว
อ๋อ
คือมัน มันดีด้วยตัวของมันเองครับ
ก็คือแผ่นเสียงนี่เราสามารถมีอายุการใช้งานมากกว่าเทป
อ๋อ แน่นอนครับ แผ่นเสียงตั้งแต่ยุคเอดิสัน
อือฮึ
ที่คิดขึ้นมาทำ เอ่อ เป็นกระบอกเสียงนะ เอดิสันคิดกระบอกเสียงเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็ สองร้อย กว่าปีแล้วเพราะงั้นแล้วมัน
ครับ
กาลเวลามันพิสูจน์แล้วว่ามันอยู่มานาน อยู่นานได้แน่นอนนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ ก็ยัง ยังใช้ได้อยู่ เพราะงั้นแล้วมันยังอยู่ได้ต่อ
อือฮึ
ครับ
เอางี้พอพูดมาถึงขนาดนี้แล้วหลายๆคนก็จะถามว่าเฮ้ยเหตุผลอะไรที่ทำให้แผ่นเสียงมันย้อนกลับมาเป็นที่นิยมของคนในยุคปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งครับ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่าข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวเนี้ยมันเร็ว
อือฮึ
ระบบอินเทอร์เน็ตทำให้การรับรู้ข้อมูลเนี่ยเร็วมาก แผ่นเสียงก็ได้อานิสงส์อย่างหนึ่งจากตรงนั้นด้วย เพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย คุณหลอกเขาไม่ได้หรือคุณแบบโฆษณาชวนเชื่อว่าไอ้นู่นไอ้นี่ดีไม่ได้จนกว่าเขาจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเขาเอง
อา
นี่คือข้อเด่นของคนรุ่นใหม่ๆ เพราะงั้นพอเขาฟังแผ่นเสียงแล้วเขารู้ของ รู้คุณภาพเงื่อนไขความ พิเศษในตัวของมันจริง ๆ แล้วเนี่ย คนเหล่านั้นเด็กรุ่นใหม่ ๆ เหล่านั้นแหละก็ก็หากันเอง พร้อมที่จะกลับมาเล่นแผ่นเสียงเอง โดยที่รุ่นแก่ๆอย่างผมไม่ต้องไม่ต้องอธิบายมาก เพราะงั้นแล้วบทสรุปง่ายๆก็คือมันดีด้วย
ตัวของมัน
ตัวของมันเองครับ
และเด็กที่สุดที่พี่เคยเจอมาเนี่ย <chuckles> วัยรุ่นที่สุดเลยนะ
โอ๊ย แปดเก้าขวบเลยครับ
ฮะ
ใช่แบบจูงใช่ฮะแล้วแบบแบบฟังอยากฟังเพลงเก่าๆ
แปดเก้าขวบ เออเออ
ลุงลุงหนูอยากจะฟังแบบ อยากฟังเพลงสุนทราภรณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเรา
เออ
เราดีใจมากอะ
เออ
เราดีใจมากคือในช่วงเวลาตอนนี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ยผมทำอยู่ไม่กี่เจ้ามีผมเจ้าหนึ่งอะที่ที่
ครับ
ตื้อขายแผ่นมาเนี่ย
อืมอืมอืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยมีเป็นร้อยๆเจ้า
ครับ
ขายแผ่นกันเนี้ยแล้วก็
อืมอืม
เอ่อแต่ผมดีใจผมดีใจผมไม่ได้คิดว่า ตอนนี้ในช่วงเวลานี้มันมีคู่แข่งหรือไม่ใช่อะไรผมแบบผมให้คำปรึกษาด้วยซ้ำกับเด็กๆที่มาเปิดร้านแผ่นเสียงแล้วก็ดีใจตรงที่ว่า
อืมอืม
เด็กรุ่นใหม่ๆเหล่านี้ก็คือแบบเหมือนรับไม้ต่อจากรุ่นเก่าๆอย่างผมเนี่ยที่จะรักษา แผ่นเสียงไว้ได้ต่ออะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีใจฮะดีใจแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆเด็กตัวน้อยๆเนี่ยก็แบบเล่นแผ่นเสียงแล้วฮะจนผมงงเลยผมไม่น่าแบบ เล่นตามคุณพ่อคุณพ่อก็ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคุณพ่อก็แบบ
อืม อืมอืม
อ่อนกว่าผมยี่สิบปีอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กตัวน้อยๆก็หัดเล่นหัดวางเข็ม
ครับ
เพราะงั้นถาม เด็กที่แบบที่เข้ามาเป็นลูกค้าผมนี่อ่อนมากครับ เด็กมากเลยฮะแผ่นเสียงทั่วโลกปัจจุบันเนี่ยคุณเชื่อไหมว่ามาอยู่ในเมืองไทยนี่เยอะมาก
เด็ก นะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่า หลังจากนั้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยคนสั่งแผ่นคนไปหาแผ่นจากอเมริกาจากยุโรปจากญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้ว ฝรั่งเนี่ยที่หลังเราญี่ปุ่นนี่ที่หลังเรา
ครับ
คือเริ่มกลับมาฮิตเหมือนกันเมื่อประมาณสักไม่ถึงสิบปีที่ผ่านมา
อืม อืม
คนพวกนี้ก็เลยต้องแห่มาเมืองไทยเพื่อจะมาหาแผ่นเสียงของเขาล่ะฝรั่งก็มาหาเพลงของของเขา
อืม นะฮะ อ่า
รวมทั้งเพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งเก่าๆของไทยฝรั่งแบบให้ความสนใจญี่ปุ่นก็เหมือนกันเมื่อวันก่อนญี่ปุ่นก็เข้ามาแบบมาหาเพลงหมอลำ
อ่า ครับ อืม
อะไรเงี้ยปรากฏว่า
ไงอย่างนั้นนะพี่
ปรากฏว่าตอนนี้เมืองไทยเราเนี่ย เป็นแหล่งที่มีแผ่นเสียงมากอันดับต้นๆของโลกคือเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเก่งมากผมเห็น ผมผมผมประทับใจเด็กรุ่นใหม่ๆที่สั่งแผ่นจากเมืองนอกเข้ามานะ
อ่า
พวกนี้เก่งมากพวกนี้แบบ มีแบบมีมุมมองมีโลกทัศน์ที่แบบที่ไกลอ่ะ
ครับ
เขาสั่งแผ่นมาเป็นคอนเทนเนอร์เลยฮะแล้วก็เอามาขายในเมืองไทย
อืม
แล้วพวกฝรั่งพวกญี่ปุ่นพวกชาวต่างชาติก็ตามแห่กันมาในเมืองไทย
ก็ต้อง ก็ต้องบินมาจากบ้านเขามาซื้อที่เมืองไทย
มาซื้อแผ่นของเขาเองที่เมืองไทยนี่คือความเจ๋งของเด็กรุ่นใหม่ๆที่
เออ ครับ
ขายแผ่นปัจจุบันผมผมยอมแพ้ผมยอมรับเขาแล้วผมว่าเขาเก่งมากครับฮะ <chuckles>
อืม อ่ะพี่พี่อยู่ในวงการนี้มาก็สามสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
แผ่นประเทศไหนแผ่นที่ผลิตในประเทศไหนคุณภาพดีที่สุดในความรู้สึกพี่
อืมจริงๆแล้วผมว่ามัน มันไม่ต่างกัน
อืม
มันไม่ต่างกันเพราะว่าแผ่นเสียงเนี่ย มันใช้หลักการเหมือนกันในการผลิต
ครับ
หลักการง่ายๆที่เป็นพื้นฐานสำหรับการเกิดเสียงคือเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือน
อืม
แผ่นเสียงก็คือร่องเสียงที่มาสัมผัสหัวเข็มจากเครื่องทำให้เกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเป็นเสียง
ครับ ครับ
มันเป็นอมตะ
อืม
มันเป็น มันเป็นการคิดค้นในเชิง เชิงวิทยาศาสตร์ที่แบบเป็นธรรมชาติที่สุด
อืมอืม
และลึกซึ้งที่สุด
อืม
ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีการบันทึกเสียงแบบไหนที่จะเก็บไว้ในรูปของเพลงเนี่ย แผ่นเสียงมันก็ยังเป็นอมตะได้ตลอด นี่เป็น เป็น เป็นข้อที่ทำให้ทำไมแผ่นเสียงมันถึงไม่หายไป
ครับ
อ่ะ เพราะงั้นแล้วตรงนั้นแหละฮะ หัวใจ
ก็คือพี่พูดอย่างนี้ก็คือว่าแผ่นเสียงมันไม่จำเป็นที่ต้องว่า made in Japan มันถึงจะดี made in ยู เอส เอ ถึงจะดี
คือถ้าว่าไปแล้ว ถ้า ถ้าถามว่า Made in อะไรที่ผมประทับใจมากที่สุดนะ
ครับ อืม
ผมประทับใจ Made in Japan
ทำไมอะครับพี่
เพราะว่าผมคิดว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนในเรื่องการผลิตของเล็กๆ ของคุณภาพสูงๆเนี่ย
อืม ครับ
ญี่ปุ่นจะละเอียดอ่อนมาก
อืม
อย่างหัวเข็มโคเอสุเนี่ยก็จากญี่ปุ่นอันดับต้นๆ
ครับ อืม
ก็คือญี่ปุ่น แต่ปัจจุบันเนี่ยกลับเป็นความโชคดีของคนไทยที่ว่าแผ่นญี่ปุ่นเนี่ยถูก
อ๋อ
เนื่องจากเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยสั่งแผ่นญี่ปุ่นเข้ามา แต่เขาสั่งเข้ามา
อ๋อ
แต่เขาไม่รู้ค่ามันจริงๆว่าจริงๆแผ่นญี่ปุ่นพวกนี้คุณภาพสูงมาก เพราะว่ามันเป็น มันเป็นงานที่มีความละเอียดสูงฮะ แล้วก็ แล้วก็ไม่แพง ผมแนะนำนะถ้า
ครับ
ถ้าใน ใน ในเชิงแบบความโน้มเอียง ความเป็นส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าแผ่นที่ทำจากญี่ปุ่นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เออ คุณภาพดีมากครับ
แล้วแผ่นการเก็บรักษาแผ่น
ครับ
มันคือคนที่เล่นซีดีเขาจะบอกอย่าให้หน้าเป็นรอย
ครับ
การเก็บรักษาระหว่างซีดีกับแผ่นเสียงจะมีความคล้ายคลึงกันไหมพี่
คือวิธีการเก็บของทุกอย่างเนี่ยมัน มันไม่ต่างกันมาก คือ ก็คือการแบบระมัดระวัง แผ่นเสียงอาจจะเพิ่มไปตรงที่ว่า หนึ่ง อย่าโดนความร้อน
อืม
เพราะพลาสติก
ครับ
ไวนิลเนี่ยมัน มัน ถ้าโดนความร้อนมันจะงอ เพราะงั้นแล้วอย่าโดนความร้อน
อือฮึอือฮึ
และปกมันเป็นกระดาษก็อย่าโดนความชื้น
ครับ อืม
เพราะกฎสองอย่างก็คือว่าอย่าโดนความร้อนแล้วก็ความชื้น แล้วเวลาเก็บก็เก็บนะฮะตั้ง
อืม
ตั้ง ตั้งแบบนี้เห็นไหมฮะ
ครับ
มันตั้งตั้งเนี่ยมันจะไม่นอนทับกันสูงๆอ่ะ
อืมอืมอืม อ่าทำไมอะครับ
เพื่อมันจะได้ไม่งอ มันจะได้ไม่ทับกัน พอมันมีน้ำหนักมากเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้แผ่นล่างๆมันงองอฮะ
อ๋อ
หรือถ้าเกิดจะทับกันจริงๆก็อย่าให้เกินสักคืบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ไอ้ผมก็นึกว่าเหมือนพวกไอ้เวลาเราไปเก็บดอกไม้ต้นไม้มาแล้วก็มาทับกระดาษยิ่งทับแน่นยิ่งทับหนาแล้วมันจะดี
ครับ นั่นนั่นแห้งฮะ
อ๋อ
ฮะ ทับให้แห้ง
แล้วอย่างนี้บ้านเราอย่างเงี้ยครับจะเก็บยังไงอะพี่เพราะว่าบางบ้านนี่ก็แดดส่องเข้ามาอากาศภายในห้องร้อนมันต้องมีวิธี
ก็ก็ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น ก็คือแบบอย่าให้แดดส่องตรงๆแล้วก็เก็บ
อืมอืมอืม
เก็บในที่ที่แบบ คือตามจริงอุณหภูมิเมืองไทยมันก็ไม่ขนาดร้อนจนทำให้แผ่นเสียหายหรอกครับ
ครับ
หรือว่าอย่าให้มันโดนแดด
อืมอืม
จัง ๆ หรืออะไรเงี้ย เก็บไว้ในห้องก็โอเคครับ ก็ได้
คือเก็บไว้ในห้องตั้งไว้อย่างที่เราเห็น
ครับ ครับอาจจะมีอากาศถ่ายเทบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบอบตลอดทั้งปีทั้งชาติ สิบ ปี ก็เป็นไปได้ว่ามันต้องเสียได้
อืม ควรที่จะหากล่องเก็บมันไหมหรือว่า
จริง ๆ แล้ววิธีการเก็บที่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดสุด
ครับ
ก็คือลังเบียร์ ลังเบียร์เนี่ยแหละครับ ลังเบียร์เนี่ยประหยัดสุดแล้วก็
อ่าอ่า ครับ
work มาก
อืม
คือมันจะใส่แผ่นลงได้พอดีเป๊ะเลย
อืม
มันจะเป๊ะเลยครับไม่ไม่
อืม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 
ไม่กว้างเกินไปจนทำให้แผ่นเอียง
ครับ อืม
แล้วก็พอใส่เต็มของมันเนี่ย มันจะล็อก ล็อกคุณภาพของมันไว้เลย
อ๋อ
แต่ก็ระวังนิดหนึ่ง ระวังว่าเวลาไอ้ที่เอาลังนั้นไปวางเนี่ย อย่าให้มันชื้นที่พื้นอะไรเดี๋ยวมันจะ
ฮะ อ่าอ่าอ่า
คุณปลวกคุณอะไรก็จะมามาเฉียดฉิวเข้าครับ
อ่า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  ครับ แล้วหน้าแผ่นนี่เวลาเราจะมาฟังเราต้องทำยังไงบ้างพี่
ก็จริง ๆ ก็ทำความสะอาดนะ มันจะมีแปรงเช็ดแผ่น น้ำยาเช็ดแผ่น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ควรทำก็ดี เพราะว่าบางทีเก็บ ๆ ไว้เนี่ย ถึงแม้มันจะไม่โดนฝุ่นเนี่ย มันก็อาจจะมีเล็ดลอดเข้าไปได้บ้างแล้วเวลาเรา
อ่าอ่าอ่า
มันมีฝุ่นอยู่เนี่ย แล้วเราไปเล่นเนี่ย เข็มเนี่ยเวลามันลากผ่านเนี่ยมันก็บางทีมันมีเม็ดทรายเม็ดเล็ก
ครับ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แผ่นเสียได้
อื
ทำให้แผ่นแบบก๊อบแก๊บ
ม
ๆ น่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าเราทำความสะอาดตามขั้นตอนที่ถูกต้องเนี่ย
อืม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  ครับ
ไอ้พวกนั้นมันก็จะไม่มีครับ
มาย้อนกลับมาถึงเรื่องพวกเพลง
ครับ
ที่บอกว่าฝรั่งกับญี่ปุ่นมาตามหาเพลงไทยกันก็เยอะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับพี่
เพราะว่าฝีมือของคนไทยที่เราแบบ ที่เราบางทีเรามองข้ามอะ จริง ๆ แบบคนไทยเรามีฝีมือกัน การประพันธ์เพลง การร้อง แล้วก็การเรียบเรียงดนตรีที่แบบเป็นที่แบบชื่นชอบของ ของฝรั่ง และ และแถบเอเชียก็ของญี่ปุ่น ของอะไรเงี้ย ก็มีครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคนไทยเรามีความสามารถ เพียงแต่ว่าเราอาจจะถูกบดบังด้วยค่านิยม หรืออะไรที่แบบที่มัน ที่เราคาดไม่ถึงอะนะ
อืมอืมอืม
แต่จริง ๆ แล้วอย่าง อย่างคุณรู้จักอังคณา คุณชัยไหม?
อันนี้พูดตามตรงเลยไม่รู้จัก
อังคณา คุณชัยเนี่ยเป็น เป็นนักร้องที่เป็นร้องพวกหมอลำ พวกเก่ง
ครับ
ๆ พวกเพลงลูกทุ่งหมอลำอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ทางแถบอีสานเนี่ย ที่โด่งดังไปทั่วโลก ฝรั่งนี่มาถาม คือแบบตอนมาถามตอนแรกเนี่ยผมว่า
ครับ
เฮ้ย ผมงงมาก คือผมก็นึกว่าจริง ๆ แล้วผมก็รู้จักในระดับหนึ่ง
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้มาก ไม่ได้ศึกษางานเขาเยอะนัก
อืมอืม
แต่ปรากฏว่าแบบ ฝรั่งมาถาม แล้วไม่ได้ถามคนเดียว ถามแบบเยอะมากเลย ผมก็เริ่มศึกษาแล้วว่า เออ แบบมันมีหลายคนเลยที่แบบ ที่เราคาดไม่ถึงว่าจะเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก อย่างอนา อังคณา คุณชัยเนี่ยเป็นคนหนึ่ง
ครับ อ่าอ่า
หา แล้วก็มีสงสันติ
ครับ
แผ่นสงสันติเนี่ย คุณรู้ไหมว่า ฝรั่งยอมที่จะจ่ายเงินเกือบหมื่นเพื่อจะซื้อ
หือ
เราไม่รู้ใช่ไหม
แผ่นแผ่นเดียวนี่หมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ แผ่นสวงสันติอะครับ
อ้อ
ของคุณสวงสันติเนี่ยนักร้องลูกทุ่งของไทยเราเมื่อ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย
อืม
เป็นที่แบบยอมรับไปทั่วโลก ซึ่งแบบเรา เราคาดไม่ถึงแต่จริง
อ้อ
ๆ แล้วผม ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้น เพราะผมรู้ว่า ผมรู้สึกได้ว่า ท่านแบบเก่งมากในเรื่องการร้อง
อืมอืมอืม
ในเรื่องการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็
อืม
ดนตรีในยุคนั้นเนี่ย เอาเพลงฝรั่ง เอาเพลงแบบ เอา เอาเพลงร็อกมาทำเป็นดนตรี
อา อาๆๆ
ถ้าคุณฟังเพลงสวงสันติสมัยก่อนเนี่ย
ครับครับ
มันจะมีเมโลดีของพวกเพลงร็อกเนี่ย
ครับ
มาอยู่ในเพลงของเขา
อื
และประกอบกับคุณภาพเสียงที่เขาร้อง
ม
แล้วเทคนิคการร้องที่ยอดเยี่ยมเนี่ย ทำให้แบบ เป็นที่นิยม เป็นที่รู้จักครับ
งั้นแสดงว่าการฟังเพลงของฝรั่งกับการฟังเพลงของคนไทยก็จะแตกต่างกัน
คือคนไทยเราเนี่ยจะฟังเพลงตามดีเจเป็นหลัก นี่แบบ นี่พูดกันแบบตรงไปตรงมานะคือแบบถูกป้อนด้วยวิทยุสมัยก่อน
อืมๆๆ ครับ
แล้วก็เคยได้ยินมา เป็นที่รู้จัก
อือฮึ
แล้วก็ชอบ แล้วก็ดังขึ้นมา นี่คือลักษณะเงื่อนไขการฟังเพลงของ ของคนไทยซึ่งไม่ผิด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็หลาย ๆ ศิลปินก็ยอดเยี่ยมจริง ๆ ถ้าไม่เยี่ยมก็คงคนไม่ชอบถูกไหมครับ
อือฮึๆๆ
เพราะงั้นแล้วก็ต้องมีข้อดีในตัวนั้น
อืม อืม
แต่ แต่ชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ
เขาแบบ เขาจะฟังด้วยหูของเขาเอง
อือฮึ
เขาจะตัดสินของเขาเองในแต่ละคนว่า
อื
ว่า
ม
คนไหนที่แบบที่เขาชอบ เขาจะลองฟังอย่างเดียว จะไม่แบบ จะไม่สนใจแบบ เอ่อ คนที่
ชื่อเสียง
เออ ชื่อเสียงหรือคนเปิดให้ฟัง
อา
หรือแบบ
ไม่สนใจชาร์ตไม่สนใจอะไร
อ่า ไม่สนใจทั้งสิ้น นี่คือเทส
คือเดินเข้ามาอาจจะแบบว่าพูดชื่อเข้ามาเราคนไทยอาจจะเอ๊ะใคร
ใช่ครับใช่
แต่ฝรั่งนี่เขาบอกฉันอยากได้คนเนี้ย
ใช่ เพราะว่าเขาเคยฟังมาจากในยูทูบ
อืม
หรือในจากแบบ
อือฮึ
จากที่เขาแบบ ศึกษาเกี่ยวกับเพลง
ครับ
เพราะว่า พวก พวกนักฟังเพลง นักสะสมแผ่นเสียงจากทั่วโลกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือว่า
อืม
พวกนี้มีความรู้เยอะมาก พวกนี้แบบ พวกนี้ศึกษา พวกนี้หาข้อมูล พวกนี้แบบ มีญี่ปุ่นมาถามเนี่ยแบบ
ครับๆอืม
เรางงเลยนะถามแบบ ถามหาดอนสารเบียด ชุดนู้นชุดนี้ ซึ่งเราไม่เคยได้ยินเลยชุดนี้มีเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเขาจะรู้จัก เขาบอกว่าเนี่ย
เออๆๆๆๆ
ชุดเนี้ยเขาเอา Funky Music มาทำเอ่อ
อือฮึๆ
มาหา Oriental Funk ที่แบบ ที่ยุค ยุคสมัยที่ ที่แบบหลังจาก The Impossible มาเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ มาเป็น Oriental Funk เนี่ย มาหาเพลง Funky Music จาก จากพวกนี้เราแบบ โอ้โฮ เรางงมาก เฮ้ย เรายังไม่ค่อยรู้เลยนะ แต่ปรากฏว่าเรารู้ ได้รับ ได้รับความรู้เหล่าเนี้ยจาก จากชาวต่างชาติซึ่งเขาอยู่ไปอีกซีกโลกหนึ่งอืม
อาจากลูกค้าของเรา อืม
ๆ ๆ ใช่ครับ มันทำให้เรามีความว่า เออ จริง ๆ เพลงไทยเราเนี่ย สมัยก่อนที่ทำไว้เนี่ย ถึง จนถึงปัจจุบันเนี่ย ฝีมือศิลปินของไทยเราไม่เป็นรองใครนะครับ เรายังไม่รู้เรื่องเพลงไทย
อืม
ของเราดีเท่าที่ควร
ครับ
บางทีเราตอบ ตอบเพลงสากลได้ ตอบอะไร เออ มาจากนู้น มาจากนี้ มาจากเอ่อ
อืมๆๆๆ
Reggae มาจากนู้นจากนี้ เราตอบได้หมด แต่เพลงไทยของเราจริง ๆ เรา เรากลับไม่ค่อยรู้ ทำไมต้องให้ฝรั่งมาถาม แล้วถึงเราถึงจะหาข้อมูลให้เขา